ขออนุญาตถามเรื่องพรีมายาเลยที่มันเป็นประเด็นกระแสออกมาเนอะว่าแบบเราก็มีส่วนเกี่ยวอะไรเงี้ยเราไปเกี่ยวกับเขาเรื่องไหนบ้างคะ
คือจริงๆในพรีเซนเตอร์ที่ตัวที่ฟ้าได้เป็นนะคะ ก็คือบูมบูมบาร์ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของบาร์อะไรเงี้ย
อืม
ส่วนประเด็นที่เกิดขึ้นอันเนี้ยคือส่วนตัวฟ้าก็เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ก็ขอให้แบบผ่านพ้นไปได้แล้วก็เรื่องกฎหมายก็ต้องไปพิสูจน์กันอะไรเงี้ยว่ายังไงตรงนี้ก็คงอาจจะไม่ได้ไปก้าวก่ายในส่วนประเด็นที่เป็นประเด็นเรื่องของทางพรีมายา
อืม อืม อืมในส่วนของเราเป็น
อืม และ
อะไรนะ
มันมีผลกระทบมาถึงอิงฟ้ายังไง
หมายถึงตัวเรา
ตัวเขาที่แบบ ตัวชี
จริงๆก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะเท่าที่ทราบอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์เนี้ยเนี่ยมันก็คือมัน
อืม
มีหลาย CEO หลายคนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นแบรนด์อย่างที่บอกคือมันเป็นบรา
อืมอืม อืม
ที่เป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ใช่แต่ว่าในธุรกิจที่เป็นประเด็นเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาแล้วก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่เป็นบลา
คือในส่วนของเราอ่ะเป็นแค่พรีเซนเตอร์ไม่ได้เป็นแบบว่าแม่ข่ายในการ
ใช่
ไม่ไม่ไม่
ลงทุนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ตัวเราจะโดนแบบเรียกไปให้การหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
อืม เออ
ไม่กลัวนะเพราะว่าเราก็เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าทางกองเราเวลาเรารับงานเราใส่เรากลั่นกรองกันอย่างดีอยู่แล้ว
อืม อืมพอตอนแรกมีชื่อเราออกมาในข่าวตกใจไหมคะว่าเอ้ยโดนอะไรอีกแล้ว
โดนอีกแล้วอีกแล้ว
เออ
เออทำไมโดนอะไรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย นางงามออก
ไม่ตกใจหนูว่าหนูชินแล้วแหละ
เออ
ใช่
เออเริ่มมีภูมิต้านทานเรื่องอะไรแบบนี้
อืม
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
เนาะ
อย่างเงี้ยพอเวลาจะรับงานหลังจากนี้มันต้องเช็คอะไรให้มันมากขึ้นไปเพราะแบบมีความสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
อืม
ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อาจจะมากมันมากอยู่แล้วก็คงจะมากขึ้นกว่าเดิม
อืม
ค่ะเพื่อความแบบสบายใจ ของแบบเพราะว่าแฟนคลับเราหรืออะไรเงี้ยเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องพรีเซนเตอร์นี้เป็นหมดกี่ปี
ตัว
กองปลา
น่าจะประมาณ1 ปี
หนึ่งปี
ซึ่งตอนนี้ยังไม่หมดเนาะ หมดเมื่อไหร่ หมดเมื่อไหร่บอกได้ไหม
อันนี้อาจจะต้องเป็นข้อมูลของทางกอง
อืม แต่ก็ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ไม่ได้มีการเอาออกหรือใด
ก็ไม่นะเพราะว่าในส่วนที่เราเป็นพรีเซนเตอร์มันไม่ได้มีผลกระทบอะไร
ๆอืม
ไม่ได้เป็นเครือข่ายไม่ได้เป็นอะไร
อืม
อืม
ก็ถือว่าสบายใจไม่ได้แบบว่ามีส่วนโยง
ใช่
ถามอีกเรื่องหนึ่งที่เราไปพูดในตีท้ายครัวว่าแบบเหมือนเกือบโดนข่มขืน
อืม
อ๋อ
อธิบายนิดนึงหลายคนแบบอุ้ยตกใจกับข่าวนี้
หนูจะไม่ค่อยได้พูดไงใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือเราไปแบบสัมภาษณ์รายการเยอะก็จะโดนคำถามเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เออใช่
อืม
ในรายการเขาก็เลยเหมือนกับอยากให้คนได้เห็นมุมมองอย่างอื่นบ้างเขาก็เลยมีแบบเรื่องที่เราแบบ อยากออกมาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับแบบว่าในการอยู่คนเดียวหรืออะไรเงี้ยหรือว่าวิธีการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยก็เลยเล่าให้ฟังว่าครั้งหนึ่งเราเองเราก็เคยอยู่ใน
อืม
เหตุการณ์สุ่มเสี่ยงเหมือนกันในช่วงเราวัยเด็กอะไรเงี้ยแต่เราก็รอดมาได้ด้วยอาจจะแบบไหวพริบแล้วก็ความแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรการเอาตัวรอดสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเรา
ตอนนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เอามันเอาประเด็น ที่สุพรรณละกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าหลายครั้งเหรอ
ก็มี ด้วยการทำงานของเราด้วยวัยเด็กด้วยสิ่งแวดล้อมณตอนนั้นอะไรเงี้ยก็มีการสมบูรณ์
อืม
อย่างที่สุพรรณโดน
แต่ที่ อันนั้นจะเป็นเหมือนแบบว่าคน เขาเป็นขอทานที่อยู่ข้างบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยคุณพ่อเขาก็พิการแล้วตัวคนที่ จะเข้ามาทำไม่ดีเนี่ยเขาเป็นคนบ้าอะไรเงี้ยก็คือขอใช้คำนี้ว่าเป็นคนบ้าแล้วกันเพราะว่า
อืม
ก็จะพอกพูดคนเดียวแล้วก็ไม่มีสติอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ชะล่าใจอะไรเพราะปกติก็คือคุณแม่เราก็จะคอยทำกับข้าวก็จะคอยส่งมอบแบ่งปันให้เขาตลอด
อืม อ่า
เราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ ทำอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยก็คือไว้ใจ
อืม
แล้วในช่วงที่เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็เห็นว่าเหมือนแบบเขาพยายามจะเข้ามาแต่เราก็แกล้งตะโกนไปว่าเหมือนโทรศัพท์ว่าแบบเดี๋ยวพ่อจะมาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเหมือนเขาก็ตกใจแล้วก็กลับไปแล้วก็ตกตอนกลางคืนเขาก็กลับมาอีกรอบนึง
อืม
ก็
อืม
กลับมาคราวนี้คืออยู่ในบ้านอยู่ในห้องเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ กรี๊ดตกใจก็เลยคุณพ่อคุณแม่ก็ตื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เลยมาจัดการตอนช่วงเช้า
อืม
ซึ่งพอเจอตัวจริงอะไรเงี้ยเราก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ ใจหนึ่งมันก็อยากเอาผิดแต่ใจหนึ่งก็สงสารเพราะว่า เราจะไปเอาเรื่องคนสติไม่ดีมันก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยได้แต่แบบให้เขาแบบว่า
เอย
ย้ายออกไป
มันเป็นปมในใจเราไหม
ไม่นะก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นปมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนสติไม่ดีอ่ะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้อาจจะด้วยความที่เราอาจจะไว้ใจหรือชะล่าใจมากเกินไป
อืม อืม
จากเหตุการณ์นั้นมันทำให้เราระวังตัวมากขึ้นใช่ไหม
ใช่ ก็ทำให้ไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ว่าพ่อกับแม่ก็ระวังมากขึ้น
อืม
อิงฟ้าตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อืม
จำไม่ได้แต่ว่าอยู่ประมาณ
ม
ม.4
อ๋อมสี่
น่าจะ
เออ15 16ประมาณนี้
แต่พอหลังๆเข้าวงการก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ไม่มีมันก็เลยทำให้เราเหมือนมีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดจากการที่อยู่ในกลุ่มที่เสี่ยง
น่ากลัวน่ากลัว
อืม
ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่ะ อัปเดตอาการตกบันได
อีก7 ปีถึงจะให้มีแฟนเลยเหรอ ที่คุณณวัฒน์บอกว่าอีก7 ปีถึงจะให้มีแฟน
อ๋ออีก7 ปีบอสบอกให้มีแฟน บอส
เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมันไม่มีใครรู้ขนาดพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแค่พูดในลักษณะที่เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราว่าแบบอยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็อนาคตของเราประมาณนั้นเองค่ะจริงๆไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกว่านะอยู่ที่เวลาและความเหมาะสมมากกว่า
อ่า อืม อ่า ไม่ เออ
ได้ไหมคะถ้าแบบออกมาว่า7-5
เออได้ไหม 7 ปี
ปีเลย7 ปี
ตกใจไหมตกใจ
<laughs> อึกอักอึกอักแล้วหนึ่ง
พูดมาขนาด7 ปีตกใจไหม
เออ
ไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันโอ้โหมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตมันพูดไม่ได้วันนี้บอกว่าอ๋อได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าในอนาคตมันไม่ได้เราไม่พูดดีกว่าให้มันเป็นเรื่องของแบบแต่ณตอนนี้ปัจจุบันเราโฟกัสกับตัวเองแล้วก็กับงานทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ
เออ แล้ว เออ อืมอ่ะ
อัปเดตอาการตกบันได
อัปเดตอาการที่ตกบันได
ฟาดเคราะห์รับก่อนวันเกิด
ฟาดคอไหมอิงฟ้าอ่า
ตอนนี้ก็หายแล้วค่ะเพราะว่า
เออ
ฉีดยาตอนแรกก็คือมีกีฬา สีของมิสแกรนด์แล้วเราไปเล่นชักเขยอแล้วมันยอกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
บวกกับตอนถ่ายซีรีส์แล้วมันมืดแล้วก็เลยตกบันไดไปก็ตอนนั้นก็น็อกอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปฉีดยารักษา
ตกบันได อืม
ซึ่งยาก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆก็ทำให้แบบฟื้นกลับมาเร็วแต่ว่าก็ยังออกกำลังกายหรือยังวิ่งไม่ได้อะไรเงี้ย
เออ ครับ อืม
เวลาใส่ส้นสูงก็ใส่เฉพาะเวลาที่อยู่หน้างาน
ที่งานอืม
เสร็จแล้วก็ต้องรีบถอดอะไรเงี้ย
ฟาดเคราะห์ก่อนวันเกิดเลย
เออฟาดเคราะห์
แต่มันแปลกมากเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วหนูก็ฟาดเคราะห์กับขาข้างเดิม
เออ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่แต่ชีวิตก็เปลี่ยนนะปีที่
อ่
เออ
แล้วใช่
ชงไหมชงไหม
า
ต้องเออปีชงไหมลูก
ชงไหมปีนี้
ปีเนี้ยกระต่ายไม่ชง
ไม่รู้เหมือนกันว่าชง
อ๋อ
ปีหมูอ่ะ
ต้องไปเช็คปีหมูไม่ชงเขาบอกโอเค
โอเคนะคะ
ขอบคุณครับ